ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ ผมจะมาแกล้งจีบลูกแคนนะ จีบแบบภาษาใต้อ่ะ ผมจะแบบพูดใต้นะ ใครที่ฟังไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ดูดูไปขำๆกันนะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จบ ฮัลโหล
ฮะ
เล่นไหม
แลน
โอเคเล่นแรงนะ
โอเคไดมอนด์
ก็เลย ไม่ถึงไอ้กดหัวไหว
เฮ้ย ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
โอเคมันแบบ อ้าว น่าจะกดได้นะ
ไม่ว่า <laughs> นึกปลาไหม
<laughs> คุณต้องอะไรวะ พี่พี่ต้องเคยแล้วเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่ พบบอทน่ะ
วันนี้ วันนี้ไม่ได้เลย stream เลยทำแต่การบ้านกับการบ้านเต็มเลยอ่ะ
ให้เราช่วยไหม
ของตัวเองก็เอาไว้โหลดก่อน
ช่วยได้ไหมหลักอ่ะ
ใช่
ฮะ
ไม่
โอ้ไม่ให้หัวใจคนอื่นแล้วอีกว่า <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลย มือเขาให้หัวใจคนอื่นไปแล้วอ้าวรวย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่ไม่ไหวเลยอุ้ยเกทบกัน
มินอยากขึ้นเครื่องบินหรือว่าอยากขึ้นของมอวะ
ถ้าเรียกอาทิตย์สองได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ขอลองแบบสั้นใจมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมต้องทำเสียงโอนนะ
อืม
อืมโอเคเลย
อืมครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย จะรั่วว่ะ
สงสัยน่าจะโมเก่งนะนี่ โมเป็นประจำด้วยวะนี่
ไม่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  เราไปว่ามอมอ มอมอไอ้นั่นอย่างเดียวอะ มอถม
<laughs> ไม่เป็นไรนะ
ยี่ถมเป็นไหม
ไม่เป็น
อร่อย ถ้าอยากน้องคุณยี่ถมเป็นนะ มีคนเหรอ
มันเป็น
มีคนหรือมีใจอะมิน
ไหม
ฮะ มีอะไรนะ ทำไมเสียงมันไม่ได้ยินเลย
มีใจอะไรยินไหม
ได้ยิน
โอเค
จิมมี่โนโตเรโกเดนะได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้นะ มันต้องทำยังไงวะ ต้องแบบ ต้องแบบ
อะไรอะเห็นข้างหน้านั่นไหม
อะไรอะ
เห็นไหม
ไม่เห็นเห็น
ไม่เห็นจริงอะ อนาคตของเราอะมินไม่เห็นจริงอะ
ที่มีตัวต้น
กูท้อว่ะเหี้ย
มันไม่ ต้องแบบอะไรเป็น
อะไรนะ
พอดีขึ้น
เสียงมินมันหายอะขาดขาดมามาหายหายอะ
เป็นไรเฮีย
ไม่รู้อะเสียงมินมันแบบว่ามามาหายหายอะ ไม่ได้ใส่หูฟังใช่ไหม
มัน
มันเพราะว่ามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมิน บอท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 
อยู่ตรงไหนอะ
ระวังนะ ชุบได้ไหม มิน
เร็วหรือมันยิงรู้ไอ้พวกเด็กรู้
เอาเลยมันยิงมันให้ตายก่อนนะ
อะไรเดี๋ยวก็
มิน มิน จัด ฮือ เรียบร้อยฮะทุกคน ความรักมันไปต่อไม่ได้อ่ะนกอีกแล้ว <laughs> เศร้าเลย เศร้าตั้งแต่เขาไปให้หัวใจคนอื่นหน้าล็อบบี้แล้วอ่ะ <laughs> แม่งพาสาวลบสาวไม่เล่นด้วยเลย ร้องไห้แป๊บนึง โอ้ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือ ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะ